สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวัตถุมงคลของพ่อปู่อำนาจลำปางในเซตของสีผึ้งและน้ำมันมหาเสน่ห์โชคลาภนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือนี่สีผึ้ง อินคู่มัดจิตนะครับ อันนี้จะเน้นมหาเสน่ห์เป็นหลัก นะครับ เป็นวิชาอินคู่นะครับ เน้นทางอินคู่เป็นหลัก นี่ อินคู่มัดจิตนะครับแล้วก็ทีนี้ จะมีอินคู่แบบนี้จะเป็นอินคู่ อินเงินอินทอง ก็จะเป็นเสน่ห์ทางมัดจิตมัดใจเหมือนกันแต่ว่าทั้งสองแบบนี้นะครับทั้งสีเหลืองและสีแดงต่างกันยังไง นี่เป็นวิชาอินคู่เหมือนกันครับแต่ว่าสีแดงเนี่ยจะเน้นทางความรักมากกว่า นะครับ สีแดงจะเน้นทางความรักมากกว่า แล้วส่วนสี เหลืองนี่ จะเน้นทาง จะเป็นแบบอินเงินอินทองก็คือความอุดมสมบูรณ์โชคลาภเงินทองแล้วก็ความรักด้วยจะเป็นรวมๆครับจะมีโชคลาภ จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายได้นะครับอันนี้อินเงินอินทอง อันนี้จะเน้นทางความรักเป็นหลักมัดจิตมัดใจเรียกจิตเรียกใจนะครับทางด้านความรักแต่ถามว่าถ้าค้าขาย ทั้งสองรุ่นนี้ค้าขายได้ครับ อันนี้สีแดงนี้สีเหลือง มวลสารว่านจัดเต็ม อันนี้นะครับเสกนานนะครับรุ่นนี้ พ่อปู่อำนาจลำปาง คนใช้ได้ผลผมเลยมาแนะนำครับอันนี้นะคนใช้ได้ผลนะ ผมเลยเอามาแนะนำ ทีนี้ เรื่องอินคู่จบไปแล้ว นี่ สีผึ้ง สาลิกามหาเสน่ห์ สีผึ้งสาลิกามหาเสน่ห์ เคี่ยวคนละหม้อกันนะครับ ของทุกชนิดเนี่ยตั้งใจสร้างแยกชนิดกันคนละวิชากันเลยนะครับอันนี้ จะเด่นทางวิชาสาลิกา มหาเสน่ห์สาลิกามหาเสน่ห์ก็คือเด่นทางด้านการเจรจา เสน่ห์มหานิยมทางเจรจานะครับพูดจาไพเราะคนหลงไหลเจรจาค้าขายหรือว่าเจรจาทางด้านความรักก็ได้นะครับ นี่ครับ หอมหอมมากนะครับเสน่ห์แรงเจรจาพาทีเจรจาคนรักคนหลงคนเชื่อฟัง นะครับปู่อำนาจเก่งทางวิชาสาลิกาด้วยครับ นะครับ เสกนานเหมือนกันครับ ของจากทางเรานี้ เสกเป็นเดือนแน่นอนครับ แล้วก็ ทีนี้ เดี๋ยวจะแนะนำอะไรต่อ จะแนะนำ นี่ อันนี้เรียกว่าน้ำมันเสน่ห์นางไม้ นะครับ เสน่ห์นางไม้หรือแม่ครูเสน่ห์นะครับ นี่ อันนี้คือน้ำมันเสน่ห์นางไม้หรือแม่ครูเสน่ห์ แล้วส่วนน้ำมันนี้ คือน้ำมันพรายพญาหลง อันนี้ไม่ใช่สายพายนะครับจะเป็นสายว่านแต่ชื่อเขา ชื่อว่าน้ำมันพรายพญาหลง อันนี้น้ำมันมหาหลง อันนี้จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ขวดครู อันนี้ขวด ธรรมดา แต่เป็นน้ำมันชนิดเดียวกันแล้วปลูกเสกนานเหมือนกันแต่อันนี้จะได้ปริมาณเยอะกว่า จะถามหาความแตกต่างระหว่าง น้ำมันมหาหลงน้ำมันพายพญาหลงขวดครูน้ำมัน แม่นางไม้ อันเนี้ยผมชอบตรงที่ว่า เวลาพ่อปู่อำนาจปลุกเสกน้ำมันเนี่ย จะมีแม่ครูเสน่ห์ซึ่งท่านจะออกมาจากขันครู จะมาอยู่ดูแลน้ำมันของท่านเวลา เราใช้เนี่ย อันนี้ปลุกเสกทางรักหลงอันนี้ปลุกเสกทางเรียกจิตดลใจมหาเสน่ห์อันนี้ก็รักหลง น้ำมันทุกชนิด จะมีแม่ครูเสน่ห์รักษาอยู่ เวลาที่เราอธิษฐานขอพรบางคนยังไม่ได้ป้ายเลย ก็ได้ผล เพราะครูบาอาจารย์ท่านช่วย นะครับท่านไปเรียกจิตดลใจให้ จะใช้ทางความรักจะใช้ทางค้าขายได้หมดครับอยู่ที่สัจจะอธิษฐาน เน้นการอุทิศบุญเป็นหลักไม่เข้าตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงไม่บูชาก็ไม่เกิดโทษใดๆนะครับ เน้นทำบุญ เน้นศรัทธาเชื่อมั่นชัดเจน ใช้เป็นประจำ แล้วก็ ยังไงก็ต้องมีประสบการณ์นะครับไม่มากก็น้อย แล้วก็ส่วนอันนี้ จะเป็นน้ำมัน เรียกจิตทำเสน่ห์ อันนี้ก็ จะเป็นยันเกี่ยวกับการผูกจิตมัดใจ ทำเสน่ห์เรียกจิตดลใจ ต่างๆนานานะครับนี่เขียนมือนะครับยันพวกนี้แล้วก็ใส่น้ำมันทางเรียกจิตดลใจเข้าไปแล้วก็ปลุกเสกนาน อันนี้น้ำมันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของ ในเซตนี้นะครับจะเป็น เซตที่มีประสบการณ์มากที่สุดของทางร้าน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับติดต่อมาสอบถามหาความรู้ ได้ครับผม นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ